สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม Line Rangers ทุกคนนะครับ มาเป็นคลิปด้วยกันนะครับ วันเมื่อคืนไม่ได้ stream นะครับ เอ่อ ก็ ไอ ดี รองผมนะครับที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ ตอนนี้สามารถขึ้นมาที่ทองสองนะครับ แล้วก็จบที่ลีกทองสองได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขึ้นมาที่ลีกทองสองได้นะครับ เราจะได้รับรางวัลประจำสัปดาห์นะครับ แปดสิบ รูบี้นะครับ รับไปเลยนะครับ ก็ล่วงลงไปเงินหนึ่งล่วงลงไปเท่าหนึ่งนะครับ เอ่อ ตอนนี้นะครับตัว เอ่อจะพูดว่าทวายอีกแล้ว เจ้าอาดัมนะครับ อาดัมผมสามารถแปลงร่างเป็นนะครับ ranger ระดับ ultra ได้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ พลังชีวิต สามสิบ ล้านนะครับ พลังโจมตี สอง ล้านนะครับ ติดเกียร์แบบฟรีบ้างนะครับ ฟรีในที่นี้คือคันธนูนะครับ แล้วก็ เกียร์นี้นะครับ เข็มขัดน้ำตาแห่งเกียรติยศนะครับ แล้วก็เกียร์นี้ก็ได้มาฟรีนะครับ เขาแจกมานะครับ รองเท้าลีโอนาร์ดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คือผมยังไม่มีกระเป๋าไง ถ้ามีกระเป๋าด้านหน้าว่าจะเปลี่ยนเป็นคอนะครับ เน้นถึกไปก่อนนะครับ แต่นี่ได้ damage มาด้วยด้วยธนูนะครับ เอ่อ skill ของอาดัมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ skill ที่หนึ่งนี่คือยกเลิกอมตะนะครับชะงักแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ skill ที่สองเพิ่มพลังชีวิต เพิ่มอัตราการหลบทักษะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ skill ที่สองเนี่ยเพิ่มให้กับพรรคพวกนะครับผม เป็น ranger ที่โจมตีแบบเร็วมากนะ โอเคนะฮะ ขอพูดถึงพอพูดถึงเสร็จปั๊บก็ลุย พี วี พี เลยแล้วกันนะครับ ในลีกต่ำๆเนี่ยอย่างลีกเงินประมาณนี้เนี่ยชิวๆบอกเลย เอาโหชิว ชิวที่ไหนต้องรีหนีเนี่ย เอาไม่ชิวแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเงินสองทำไมไม่ชิวอย่างที่คิดอ่ะ โหตัว ตัวก็แน่นๆเลยนะเนี่ย โอ้โหแม็ก เพียบเลยทำไมยังอยู่แค่ลีกนี้กันเนี่ย โอ้โห ตัวเพียบเลยนะ กะว่าแบบตัวแบบ แย่ๆกว่าเรานะครับ กลายเป็นผมแย่กว่านะ <laughs> ตอนนี้ผมมีอดัมนะครับ มีบราวน์ล็อกนะครับ มีดาวินชี มีบอสเคนะครับ แล้วก็โคนี่นักเรียนนะครับ ผมก็เลยเอาเจ้าเป็ดนะครับ มา buff อมตะให้นะฮะ เท่านี้เลยนะครับ โอ้ตัวอะไรเนี่ยยิงทะลุอมตะเรารัวๆเลยนะครับ เราก็ยิงทะลุอมตะได้นะ ผมก็ยิงได้สองตัวนะครับ ก็คือเจ้าบราวน์ล็อกนะครับ แล้วก็อาดัมนะฮะ นี่เอาซิลองดูสู้กัน โอ้ทีมนี้ก็ ทีมนี้ก็แข็งพอควรนะครับ โอ้โห จะสู้ไม่ได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวถ้าสู้ไม่ได้นี่ต้อง โอ้โห โอ้โห สตันรัวๆ ตัวอะไรเนี่ยบราวใช่ไหม ขอพัดก่อนแล้วกันสู้ไม่ได้ โอ้โห สู้ไม่ได้เลยนะครับ เรียบร้อยเลย ไหนว่า ลีกต่ำไง ทำไมโหดขนาดนี้เนี่ย โอ้โห มีเจ้าอันนี้อะไรนะ บราวไฟด้วย โอ้โห เรียบร้อย ป้อมแตก สู้ไม่ได้นะครับ แม่นะฮะ กะจะมาโชว์กลางซะหน่อยนะครับ กลายเป็นแพ้ซะงั้นนะครับ โอเคนะครับ เรารู้แล้วนะครับ ว่าทีมแน่นๆ เราก็ไปไม่ไหวเหมือนกันนะ ความจริงก็สู้ยากนะ <laughs> ไม่ไม่ง่ายนะครับ นี่ดูดิ โอ้โห ชายชาตรี ชินจังแม็ก โหนี่หลีกเงินหนึ่งจริงปะเนี่ย นี่ตัวคือว่าแบบ อือหือ โอ้หลีกเงินสองเงินหนึ่งเนี่ยก็เป็นพวกแก๊งที่อยู่ทองสองทองหนึ่งล่วงลงมานะครับ เพราะทุกวันนี้หลีกหลีกทองนี่ก็เริ่มแบบว่า เออ สู้ยากแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เอาทำไมไม่ปล่อยตัวล่ะบอทผมอะสู้ได้ไหมในทีมนี้เนี่ย เออได้อยู่มั้งเออต้องอย่างนี้สิ เออให้สู้ได้บ้างเถอะ อายเขาเดี๋ยวหาว่าโปรขึ้นทองสองมาได้อีก พอมาสู้ให้ดูนี่โอ้โหแค่หลีกเงินสองนี้ยังแพ้นะครับ โอ้โหโดนเข้าไปเอ้ยมีคนใช้บราวน์ไอเดเกอร์เว้ย สู้ได้ไหมเอ่ย โอ้โหบราวน์ไอเดเกอร์ ไม่ได้หรอกนะครับ เกียร์ผมเหนือกว่านะดูแล้วนะครับเลเวลใกล้เคียงกันนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดนะครับผมเลเวลยี่สิบเจ็ดเท่านั้นเองนะฮะ ไม่ต้องพัดก็ได้มั้งน่าจะชนะ แต่ถ้าอยากชนะเร็วก็พัดแล้วก็น้ำแข็งไปเลยนะ ช็อตแบบนี้เนี่ย บี้ให้ตายคาป้อมไปเลย อดัมก็ถึกขึ้นถึกขึ้นพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะให้ถึกกว่านี้ต้องปั้นให้ max เป็น สองร้อยสี่สิบ เนาะ แต่ว่าผมน่าจะ คือผม ห้าสิบ ห้าสิบ อะ เพราะว่าทีมผมประมาณนี้เนี่ย ปั้นขึ้นไป max เนี่ย เต็มที่ไม่รู้จะขึ้นทองหนึ่งได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าน่าจะจบทองสองแหละ ถึงปั้นกับไม่ปั้นถ้าจบทองสองเท่าเดิมผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะไม่ปั้นนะครับ แต่ก็อาจจะต้องดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งก่อนละกันเนาะว่าจะปั้นไม่ปั้นเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเล่นแล้วสู้เขาได้หรือเปล่านะ แต่ดูทรงตอนนี้คือถ้าเกิดว่ายังพอแบบ รีหาคู่ต่อสู้ที่แบบไม่เทพได้ก็ยังพอสู้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอคู่ต่อสู้ที่หนักๆหน่อยก็อาจจะต้องรีหนีอะเนาะ ไม่ต้องไปสู้อะเนาะเน้นก็คือถ้าถ้าเขาเทพมากก็ไม่ต้องไปสู้นะครับ อย่างเจอตัวเก่าๆนี่คือสู้ไปเลยนะครับ ทีมนี้ยังใช้อะไรเนี่ย ไม่มีบราวซุดด้วยเหรอ ไม่เจอนานแล้วนะเนี่ย เฮ้ยบอสเคเกียร์น่าจะโหดพอสมควรนะเนี่ยทีมนี้เนี่ย แต่ว่าอย่างว่านะผู้เล่นใหม่นะครับ อย่างน้อยทุกคนต้องมีเกียร์รองเท้าลีโอนาร์ดชัวร์ๆกันแหละนะครับ เพราะมันแจกฟรีเนาะ เนี่ยอย่างอดัมทีมนี้ยังไงก็ต้องมีเกียร์ลีโอนาร์ดอะ หรือไม่ถ้าเกิดว่าใครดวงดีหน่อยเปิดเกียร์แล้วได้เกียร์เจ็ดดาวมานี่ก็โอ้โหแจ๋วเลยอุ้ย อือหือดาวินชีโอ้โหดีนะ เฮ้ยอดัมหรือบาวล็อกยิงให้ไม่รู้นะครับ ที่ตายเป็นแถบเมื่อกี้นะครับ <laughs> คือเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับว่าเป็นอดัมหรือบราวล็อกนะครับ ยิงให้นะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยได้ก๊อปเอาทีมเราไปหมดนะครับ แต่ว่ามีช็อตเมื่อกี้เนี่ยที่โดน skill กันไปเต็มๆแล้วก็ตายหมดเลยนะครับ ลองลองรีดูแล้วกันนะ ผมดูไม่ทันจริงๆนะครับ เมื่อกี้เนี่ยตัวอะไรยิง ตายเรียบเลยนะครับ โอเค ชนะได้อยู่นะครับ มีเกมเกมเกมแรกนะที่แพ้ เกมหนึ่งเกมสองพอไหวอยู่ โอเค เดี๋ยวสู้ต่อ โอ้ ขึ้นเงินหนึ่งแล้ว แจ๋วเลยนะครับ นี่แบบนี้น่าจะขึ้นทองสองได้ง่าย แต่เงินหนึ่งนี่จะเริ่มหนักแล้วนะ เอ่อ อ่า นี่เจอตัวเก่าๆแบบนี้เราสู้ไปเลยนะ เผื่อสู้ได้นะ มง มงน่าจะไม่ถึกแล้วนะครับ ถึงแม้จะเป็นแม็กก็ตามนะครับ เพราะมันเป็นตัวเก่ามากแหละ แบบเก่าหลายปีเนาะ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวขอชนะได้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งโม้มากนะฮะ มาหรือยังมงสุดเจ๋ง ยังไม่ออกมาเลยนะครับ โอ้โห อาดัมชกสองทีตาย นี่ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ถ้าอาดัมเลเวล max สองร้อยสี่สิบเนี่ย ความแรงของการชกจะแรงขนาดไหนนะฮะ เป็นไงมง เฮ้ย ตัวอะไรยิงเราเนี่ย อ๋อ บาร์บีคิวบาวเหรอ เอ้ย บาร์บีคิวบาว บาร์บีคิวบาวก็น่าจะพอยังพอใช้ได้อยู่ จอห์นสันเรียบร้อย แพ้แน่นอนนะครับ สู้ผมไม่ได้หรอกนะครับ เพราะผมตัวใหม่กว่านะฮะ ดูแล้วคือวัดกันที่ตัวเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเรารีเจอตัวเก่าๆก็ตีไปเลยนะครับ โอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับ โอเคนะครับ อยู่อันดับที่ สองหมื่น นี่เห็นไหมครับ มีแต่ตัวเก่าๆแบบนี้คือสู้ได้เลยนะครับ ชิวๆนะครับ บอกเลย มั่นใจ มั่นใจ ค่อนข้างมั่นใจนะ แต่ชนะได้ค่อยว่ากัน เออ ก็จะพยายามให้จบลีกทองสองทุกครั้งเนาะ สำหรับแบบ ไอ ดี แบบไกลกาขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าสุ่มเกียร์ที่ดีๆขึ้นมาหน่อยนี่ก็อาจจะจบลีกสูงกว่านี้ โอ้ เมอร์รี่ยังมีคนใช้เหรอเนี่ย มีอะไรเนี่ย มีเมอร์รี่ มีมิกุเหรอ ตัวอะไรเนี่ยมายิงแรงอยู่นะเนี่ย อ๋อ มีเรือดำน้ำ มีโคนี่ ปลาดอกไม้ แต่ก่อนนี้ตัวนี้นี่สายอัดป้อมเลยนะเนี่ย โอ้ เรียบร้อย ชิวๆนะครับ เลเวลสามสิบนะครับ ระดับตำนานด้วยนะเนี่ย ยังเล่นอยู่เปล่า ไอ้ความจริงถ้าอยู่ลีกนี้นี่แสดงว่ายังเล่นอยู่นะครับ ต้องลงไปลีกแบบต่ำที่สุดน่ะ คือคนเลิกเล่น ไม่เล่นได้ ไม่ได้เล่น พี วี พี เลยนะครับ คนที่อยู่ลีกนี้คือคนที่เล่น พี วี พี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ลีกทอง ทองสองหรือทองหนึ่งเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมาจบที่ลีกนี้นะครับ หลังจากตัดลีกนะครับ โอเค ชนะได้นะครับ ชนะไปสี่ครั้งนะครับ แล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับ อยู่ลีกเงินหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับ นี่ไงนะครับ ชนะแพ้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ชนะสี่ครั้ง ดูน้องคนไทยหน่อยครับ เนปจูน โอ้ เนปจูนก็เกียร์ฟรีนะครับ บอกแล้วว่าต้องมี โอ้ มีริมูรุ เฮ้ย น่าจะเล่นมานานแล้วนะครับ แต่ว่า ไอ ดี ยังไม่ได้แบบเลเวลไม่สูงมากนะครับ น่าจะไม่ค่อยดันเลเวลนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเกียร์ที่ผมติดนะครับ คือเรียกได้ว่าแบบ คือติดแบบกระจอกมากนะครับ ดูครับนี่ มีเกียร์บ้าง ไม่มีเกียร์บ้างนะครับ นี่ดู เอ่อ ดาวินชียังใช้กระเป๋าสองดาวนะครับ บอสเคใช้กระเป๋าห้าดาว เกียร์ดีที่สุดก็คืออดัมนะฮะ ส่วนโคนี่มัธยมเกียร์ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถจบลีกทองสองได้เฉยเลย เออ โอเค คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ ใครเริ่มเล่นใหม่นะครับ หรือว่ากำลังกลับมาเล่นใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ กับ Konggang Channel เกม Line Rangers ครับ สวัสดีครับ